เมื่อวันที่11พฤศจิกายน2568นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดลอ้อมมอบหมายให้กรมทรัพยากรน้ำจัดฝึกอบรมเจ้าหน้าที่และเครือข่ายในการเตือนภัยระบบเตือนภัยล่วงหน้าน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าหลาหลาก Early Warning System ในเขตจังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยานโรงแรมเวียงอินอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายโดยมีนายองอาจขนุตวงผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงรายเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมวัตถุประสงค์ของการฝึกอบรมเพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้รับทราบและเข้าใจกับระบบเตือนภัยล่วงหน้าน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากของกรมทรัพยากรน้ำ พร้อมกับพัฒนาความรู้ความเข้าใจและเสริมสร้างความเข้มแข็งด้านการเตือนภัยให้กับเจ้าหน้าที่และเครือข่ายการเตือนภยัยในการนี้นายธิรชุนบุญสิทธิ์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำมอบหมายให้นายวรพัฒธ,ธรรมประทีปผู้อำนวยการกองวิจัยพัฒนาและอุทกวิทยาจัดการฝึกอบรมครั้งนี้โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมได้แก่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้รู้ประจำสถานีเตือนภัยล่วงหน้าผู้นำชุมชนในเขตจังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยาเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรน,น้ำเข้าร่วมอบรมประมาณ170คนซึ่งจะเป็น,นกลไกสำคัญในการเฝ้าระวังแจ้งเตือนในภาวะวิกฤตและลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติให้แก่ประชาชนในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับสวัสดีครับผม วรพัฒธรรมปะที่ผู้อำนวยการกองวิจัยพัฒนาและอุทกวิทยายกรมทรัพยากรน้ำครับวันนี้เรามาประชุมซักซ้อมเพื่อข่ายผู้รู้นะครับผู้นําชุมชนนะครับฝ่ายปกครองในพื้นที่นะครับสําหรับการแจ้งเตือนภัยนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับสําหรับในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยเรามีสถานีการแจ้งเตือนภัยนะครับทั้งหมด191สถานีนะครับปีนี้เราจะ ปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพนะครับจำนวน51สถานีครับส,สำหรับการประชุมซักซ้อมการแจ้งเตือนภัยครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประชุม170คนนะครับกลุ่มเป้าหมายก็คือผู right. ้นําชุมชนนะครับฝ่ายปกครองในพื้นที่นะครับท่านในอำเภอนะครับท่านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับและอำเภอนะครับสําหรับการจัดประชุมซักซ้อมการแจ้งเตือนภัยครั้งนี้เป็นเวทีที่23นะครับในปีนี้ของเราครับทั้งประ ั้งประเทศเนี่ยเราเราจะจัด24เวทีนะครับเวทีนี้เป็นเวทีที่23ครับสําหรับการซักซ้อมการแจ้งเตือนภยนัยในครั้งนี้ก็เป็นโอกาสทันดีนะครับสาหรับสถานการณ์พายุไต้ฝุ่นเคาเมกีนะครับที่ผ่านเข้ามาในประเทศไทยนะครับในช่วงวันที่6-7พฤศจิกายนนี้นะครับก็ครั้งนี้ก็เป็นการซักซ้อมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับการแจ้งเตือนภัยในภาพรวมของจังหวัดเชียงรายครับขอบคุณครับ